มีใครรู้จักคำว่า feminine energy masculine energy การพลังงานผู้ชายกับพลังงานผู้หญิง มันมีผลยังไงกับความสัมพันธ์ มันมีผลยังไงกับการใช้ชีวิตของเรา แล้วส่วนแล้วถ้าเกิดว่าเราอยากได้ความสัมพันธ์ที่ดีทำไมเราต้องเรียนรู้ในเรื่องของการฝึก feminine energy หรือว่าการฝึก drop พลังงานของตัวเองให้มาอยู่ในโหมดของตัวเอง โหมดของตัวเองคืออะไร ถ้าเป็นผู้หญิงก็ drop มาอยู่ในโหมดของ feminine ถ้าอยู่ในโหมดของผู้ชายก็ drop ไปอยู่ยกตัวเองขึ้นไปอยู่ใน masculine energy รวมไปถึงการทำความเข้าใจกับเรื่องเหล่านี้ มันจะทำให้เราสามารถเลือกคนรักหรือว่ามีความเลือกความสัมพันธ์ที่มันเหมาะกับตัวเองได้วันทุกๆวันพุธนะคะ พี่เอ๋จะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ masculine energy feminine energy เพื่อขยายความให้ ทุกคนได้พอเข้าใจเกี่ยวกับ feminine energy masculine energy มันคือพลังงาน เริ่มต้นทำความเข้าใจก่อน ซึ่งพี่เอ๋จะเกริ่นแบบนี้ทุกๆคลิปนะคะว่า feminine energy masculine energy พลังงานชายและพลังงานหญิงมีอยู่ในตัวของเราทุกคน ไม่ว่าเราจะเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิง เพราะเราซึ่งถ้าทำความเข้าใจภาพใหญ่ของมันก็คือ masculine energy จะเป็นในการลงมือทำการวางแผน การควบคุม การ ไล่ล่า การประสบความสำเร็จ feminine energy จะเป็น feminine ที่เป็นคนรับ เป็นคนแสดงความรู้สึก เป็นคนอ่อนไหว เป็นคนอ่อนโยน มีความอ่อนไหว มีความอ่อนโยน เป็นคนที่ มีความละเอียดละออ อันนี้คือพลังงานของผู้หญิง เราเคยได้ยินคำนี้ไหม ผู้ชายนิสัยผู้หญิง ผู้ชายนิสัยผู้หญิงก็คล้ายๆกันเลย คือผู้ชายที่มี feminine energy มากกว่า masculine energy ทีนี้ การที่เราอ่ะจะ สามารถปรับเปลี่ยนตรงนี้ได้ ถามว่าทำไมเราต้องปรับเปลี่ยน พี่จะบอกว่า คือพี่ได้พยายามเรียนรู้เกี่ยวกับ feminine energy masculine energy สิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าเวลาที่เราอ่ะต้องการที่จะผู้หญิงหลายคนนะ ในปัจจุบันด้วย พอเราได้เรียนรู้ว่าเราเสมอภาคเนี่ย มันจะทำให้ผู้หญิงอ่ะเก่งหลายคน จะเริ่ม ส่วนใหญ่แล้วผู้หญิงเก่งหลายคนจะอยู่ในโหมดของ masculine แล้วมันกลายเป็นว่าพอไปอยู่ในความสัมพันธ์เราจะเป็น lead ซะส่วนใหญ่ เป็น lead เพราะเราอดรนทนไม่ได้ว่าก็ถ้าเราไม่ทำเขาจะไม่ทำ แล้วมันก็เลยทำให้มานั่งตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไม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 เขาไม่นำบ้างทำไมเขาไม่ดูแลฉันบ้างทำไมไม่นู่นไม่นี่ไม่นั่นมันเกิดจากการที่เราไม่วาง วันนี้พี่อยากจะทำจะพามาทำความเข้าใจว่า แล้วเราสุดท้ายอ่ะถ้าเราอยากได้ความสัมพันธ์ จริงๆแล้วในเรื่องเนี้ยกลับมาก่อนจริงๆแล้วในเรื่องเนี้ยมันไม่มีใครถูกและมันไม่มีใครผิด มันไม่มีใครผิดเลย ถ้าคนของเราหรือว่าแฟนของเราเขาจะมีมัสเอ่อเขาจะมี feminine มากกว่า masculine มันสำคัญแค่อันเดียวคือ เราไปกันได้หรือเปล่า ไปกันได้ในที่นี้คือเรา masculine กับ feminine มันเป็นไปขั้วบวกกับขั้วลบ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเป็น masculine แล้วเขาเป็น masculine มาตีกัน เพราะมันไม่มีใครตามใคร แต่เมื่อไหร่ก็ แต่แต่ถ้าเกิดว่าเธอเป็น masculine แล้วเขาเป็น feminine มันก็จะไปกันได้ คือมันก็จะมีผู้หญิงประเภทที่เออแมนแมนลุยๆ เป็นสายแบบ management เป็นผู้หญิงเป็นผู้นำแล้วแฟนก็จะเอิงเอย ประมาณเนี้ยเป็นผู้เป็นผู้หญิงทำงานแล้วแฟนก็จะเอิงเอยแล้วก็จะเป็นแบบเออมึงไม่ต้องทำอะไรหรอกกูทำของกูเองอะไรเงี้ยคือคือไม่หมายกับอะไรแบบนั้นอะไรเงี้ยมึงก็เป็นของมึงอย่างนั้นแหละเออมึงก็เออเออเฉยๆของมึงอย่างนั้นแหละกูก็ happy กับจุดของกูตรงนี้เอง มันก็ไม่เป็นไรเพราะว่าอันนั้นคือเราดูคู่ของเราแล้วเราดูความต้องการของเราเป็นหลักเพราะถ้าเกิดว่าเราไม่มายกับอะไรแบบเนี้ย ก็ไม่เป็นไรเลยแต่ถ้าเกิดว่าสุดท้ายเราอะ เราอะเป็นเราเป็นผู้นำจนเรารู้สึกเหนื่อยจนเราแบบเราอยากเราอยากทิ้งตัวบ้างเราอยาก lean on ใครสักคนบ้างอันนั้นอะคือเราต้องเลือกคู่เราต้องเลือกคนรักที่มันสามารถ support เรา ซึ่งคนที่จะสามารถ support เราได้คือเขาต้องมี masculine ทีนี้ถามว่าแต่ณวันนี้แฟนหนูเขาไม่ได้ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะเขาเขาน่าจะอยู่ในเขาน่าจะแบบว่าเป็นคนที่ส่วนใหญ่แล้วเขาหนูจะ เขาจะ lean on หนูซะส่วนใหญ่หรือว่าส่วนใหญ่หนูจะเป็นคนตัดสินใจส่วนใหญ่จะเป็นผู้นำ ทำยังไงเขาจะเปลี่ยน หรือหนูต้องเปลี่ยนแฟน มันไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแฟนแต่มันแค่เปลี่ยนตัวเอง เปลี่ยนตัวเองจริงๆแล้วพลังงาน คืออย่างที่บอกมนุษย์ทุกคนมันมีพลังงาน masculine กับ feminine อยู่ พอเรา level masculine ของเราขึ้นเรื่อยๆเขาจะมีของเขาอาจจะมีของ masculine ของเขาอยู่แล้วพอเรา level up masculine ของเราเรื่อยๆเขาจะค่อยๆ drop ลงมาเป็น feminine เพื่ออะไรเพื่อที่จะไปกับเราได้มันเป็นธรรมชาติของมันมันเป็นอัตโนมัติของมันเพื่อที่เขาจะเดินไปกับเราได้ เหมือนก็ไม่อยากมีเรื่องอ่ะก็อยากทำอะไรก็ตัดสินใจไปอ่ะเธอเธออยากไปไหนอ่ะสมมติว่าเขาตัดสินใจแล้วเราก็เอะอะโวยวายอ่ะไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องการอะไรเงี้ย เขาก็อ่ะไม่อยากกูไม่อยากมีเรื่องมึงก็ตัดสินใจของมึงไปจะได้จบๆอ่ะไปกินข้าวกับอะไรพอเขาเสนอความเห็นเขาพาเราไปโวยวายไม่ชอบ ผู้ชายก็ไม่อยากมีเรื่องก็อ่ะมึงไปมึงนำไปมันเริ่มจาก step เล็กๆแบบเนี้ยมันเลยทำให้เขา drop ลงมาเป็นอัตโนมัติวันนี้ถ้าเรามีความตั้งใจว่าเราอยากได้คนรักที่เป็นผู้นำ อันนี้ฟังได้สำหรับคนที่มีแฟนหรือว่าคนที่ไม่มีคนที่ยังไม่มีแล้วเราจะเลือกยังไง วิธีที่จะทำถ้าเกิดว่าใครคบแฟนอยู่แล้วเขารู้สึกแล้วรู้สึกว่าเขายังไม่ได้เป็นผู้นำมากพอตามที่เราอยากได้มันมีวิธีอยู่ทั้งหมดสี่วิธีที่จะทำให้เราสามารถปรับเปลี่ยนคนรักของเราให้เขาลุกขึ้นมามีพลังงานความเป็นผู้ชายมากขึ้นแต่ย้ำไว้ก่อนว่าการที่เขา จะเปลี่ยนได้ต้องเป็นเพราะเขาอยากเปลี่ยนเอง ไม่ใช่เราบังคับให้เขาเปลี่ยน หรือพยายามทำให้เขาเปลี่ยน เพื่อที่จะเป็นไปตามที่ใจเราต้องการ เกิดจากเขารู้สึกว่าเขาอยากจะเปลี่ยน แต่การที่เขาอยากจะเปลี่ยนหรือไม่นั้น มันอยู่ที่พฤติกรรมของเรา การที่เราจะทำให้เขาลุกขึ้นมาเป็นผู้นำ เป็นผู้ เป็นผู้ชายที่มีความแข็งแกร่ง เป็นผู้ชายที่มีความแข็งแกร่ง เป็นผู้นำ เป็น provider เป็นคนที่สามารถปกป้องและดูแลเราได้ ผู้หญิงสามารถสร้างได้ด้วยข้อที่หนึ่งคือ เราควรสร้างความศรัทธาและความเชื่อมั่นในตัวเขา ความรู้สึกของเราที่มีกับเขา ไม่ใช่ คือเราต้องรู้สึกก่อนว่าเราเชื่อในตัวเขา เราศรัทธาในตัวเขา เรารู้ว่าเขาจะพาเราไปที่ไหน เรารู้ว่าเขาสามารถนำพาชีวิตเราได้ เรารู้ว่าเขาสามารถเป็นผู้นำชีวิตเราได้ เราเชื่อในการตัดสินใจของเขา ไม่ว่าเขาจะตัดสินใจอะไร ค่อยๆให้เขาทำทีละนิดทีละน้อย แสดงให้เขาเห็นว่าเราเชื่อ อย่างสมยกตัวอย่างนะ สมมติว่าเธอจะวางแผนไปเดทกันอะแล้วเขาเป็นคนพาเธอไปในที่ที่เธอต้องการวางแผนว่าเขาจะพาเธอไปเดทอะต่อให้เขาไปในที่ที่เธอไม่ชอบอะเธอก็หรือว่าต่อให้เขาไม่ว่าเขาจะพาเธอไปที่ไหน จงเชื่อมั่นว่าเขาเลือกในสิ่งที่ดีที่สุด จงเชื่อมั่นในการตัดสินใจของเขา อนุญาตให้เขานำเราบ้าง และอนุญาตให้ตัวเองเป็นผู้ตามบ้าง ฉันจะเจอบ่อยๆอะเวลาผู้หญิงที่เป็น masculine จะชอบเป็นอย่างนี้ สมมติว่าขับรถไปกับแฟน แฟนเอาเรื่องเล็กๆน้อยๆนะ แฟนขับไปแล้วจะจอดรถตรงนี้ แล้วเขาก็บอกว่าขับรถไปเห็นที่จอดรถเขาจะจอดตรงนี้ สมมุติว่ามันไกลทาง มันไกลทางทางเดินเข้าห้างอ่ะฉันยกตัวอย่าง ผู้หญิงที่เป็น masculine จะเริ่มเลยว่าทำไมจอดตรงนี้ทำไมไม่รู้จักไปจอดตรงนั้น เออ ตรงนั้นมันใกล้กว่า อะไรอย่างเงี้ย มันคือการที่เราคิดจัดแจงทุกอย่างในหัว แล้วเราไม่เชื่อการตัดสินใจของเขา อะไรเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ appreciate เขาเชื่อในการตัดสินใจของเขาบ้างก็ได้ ปล่อยให้เขาได้คิดได้วางแผนเกี่ยวกับชีวิตของเราบ้าง ต่อให้เราเชื่อว่าแต่ความคิดของฉันดีกว่า เพราะว่าเอารถไปจอดตรงนั้นมันใกล้ทางเดิน บลาบลาบลา ก็ไม่รู้อะใช้วิธีที่นิ่มที่นุ่มนวลในการอธิบายให้เขาฟัง อย่างเช่นนะ ถ้าเป็นฉันฉันจะบอกว่าเอ่อทำไมทำไมเราไม่ไปจอดตรงนั้นนะคะ อะไรเงี้ย เออ เพราะว่ามันตรงนั้นมันใกล้กว่าเขาแบบไม่อยากเดินไกลอ่ะ มันจะใช้จริตผู้หญิงเป็นการแทรก แทรก ไม่ใช่จัดแจง แทรกให้เขารู้สึกว่า โอ้ฉันอยากได้รับการปกป้องจากเธอจังเลย ทำไมเธอไม่ไปจอดตรงนั้นน่ะ ถ้าเธออะไรประมาณเนี้ย ทรงทรงเนี้ย ให้พยายามหลีกเลี่ยงการตำหนิหรือว่าการควบคุมเขามากจนเกินไป เพราะนั่นน่ะมันอาจจะทำให้เขารู้สึกไม่มั่นใจ มันอาจจะทำให้ความรู้สึกเป็นผู้นำของเขาอ่ะมันค่อยๆหายหรือว่าลดลง แล้วเขาจะไม่อยากตัดสินใจทำอะไรเลย เขาขับรถเผลอๆนะ บางทีขับรถไปอ่ะจอดตรงไหนดีแม่ จอดตรงไหนดีที่รัก เขาไม่ตัดสินใจ แล้วสุดท้ายแกก็มานั่ง complain ว่า แม่งขนาดหาที่จอดรถยังต้องมาถามกู นึกออกปะ เพราะเราไม่เคย เชื่อในการตัดสินใจของเขา ข้อที่สองคือจงเป็นคนที่เข้าใจเขา พยายามที่จะ พยายามที่จะ เข้าใจเขา ใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ ผู้หญิงอ่ะ พลังงานผู้หญิงอ่ะจะใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผล แต่พลังงานผู้ชายมันจะใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ เพราะฉะนั้นเนี่ย หลาย หลายครั้งต่อหลายครั้งอ่ะ ลองใช้เหตุผลและเข้าใจเขา ให้พื้นที่เขา ให้อิสระเขา ทีนี้ก็จะบอกว่าให้อิสระแล้วอ่ะ เผื่อเขาไปมีนอกมีในมีกิ๊กมีกุ๊กมีไว้ใจไม่ได้ เวลาเราไว้ใจไม่ได้อะ มันไม่ได้เกี่ยวกับเขา แต่เกี่ยวกับตัวเรา ทำไมเราถึงไว้ใจไม่ได้ เพราะเรา ไม่เชื่อว่าตัวเองมีดี แล้วเราก็จะมีความรู้สึกว่า ไม่เชื่อในตัวเขา เพราะเดี๋ยวเขาไปแล้วเขาไปเจอผู้หญิงอื่น บลาบลาบลา ทำไมถึงกลัวว่าถ้าเขาไปเจอผู้หญิงอื่นแล้วเขาจะชอบอ่ะ ก็เราไม่ เราไม่มีดีหรือเปล่า เราถึงกลัวแบบนั้น ความรู้สึกระแวง ความรู้สึกหวาดกลัว มันไม่ได้เกิดจากเขาเป็นที่ตั้ง มันเกิดจากเรารู้สึกไม่ว่าเราอะไม่มีอะไรดีที่จะลัง ที่จะทำให้เขาอยู่กับเราได้ เพราะสุดท้ายถ้าเรารู้สึกว่าเรามีอะไรดี เราจะไม่ได้นั่งกลัวหรอกว่าเขาจะไปหรือเขาจะไม่ไป เราจะรู้สึกว่า เออ มึงอยากจะไปมึงก็ไป มันจะกลายเป็นความรู้สึกวางและเป็นอิสระ พยายามที่จะให้พื้นที่เขาได้มีเวลากับเพื่อน ได้ทำอะไรที่เขาต้องการ ได้มีอิสระกับชีวิตบ้าง เรา ไม่ควรจุกจิกกับเขามากจนเกินไป ใครที่แบบแฟนหายไปเป็นชั่วโมงแล้วก็ทักหาตลอดเวลา โทรหาโทรจิก แล้วเขาไม่โทรหาก็โทรหาโทรจิก แต่วงเล็บในที่นี้ว่าไม่ควร ถ้าเกิดว่าเขาหายไปเป็นวันๆ อันนั้นก็ไม่ใช่เหมือนกัน แค่เวลาที่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาไปกับเพื่อนนะ ก็ปล่อยให้เขาไปกับเพื่อน เออ มันบางทีอะ เราไม่รู้หรอกว่า ไอความรู้สึกหลายคนอาจจะเป็นแบบว่า เราไม่รู้หรอกว่าเวลาเขาไปกับเพื่อนเขาไปกับเพื่อนจริงๆหรือเปล่า กลับมาที่เดิมว่า แล้วถ้ามันไม่จริงเราจะยังไง แล้วแกจะยังอยู่หรือแกจะยังไง มันคือแกต้องรู้ค่าตัวเอง แล้วแกจะไม่สามารถ แกจะไม่มานั่งกังวลเรื่องพวกนี้ ข้อที่สามคือฝึกที่จะชมเขา ฝึกที่จะชมเขา และอนุญาตให้เขาทำอะไรดีๆให้กับเราบ้าง ให้เขารู้สึกว่าเขามีพื้นที่ในชีวิตของเรา ผู้หญิงหลายคนแบบเป็น masculine อะเป็นผู้หญิงที่แบบฉันประสบความสำเร็จแล้วฉันทำเองทุกอย่างได้ เธอไม่ต้องขับรถมาก็ได้มันไกลเดี๋ยวฉันขับรถไปหาเธอเองอะไรเงี้ย สมมตินะ อนุญาตให้เขาทำอะไรเพื่อเราบ้าง ให้เขารู้สึกว่าเขา มีพื้นที่ในชีวิตของเราบ้าง และเมื่อไหร่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาทำอะไรดีๆเพื่อเราอะ สิ่งหนึ่งที่แกต้องทำให้เขาคือจงชื่นชมเขาด้วยความรู้สึก ดีจริงๆ ด้วยความรู้สึกจริงๆ รู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะ มันทำให้แกรู้ มันทำให้แกรู้สึกดีมากๆ สิ่งที่เขาทำอ่ะ มันดีสำหรับแกมากๆ ที่ผ่านมานะอ่ะฉันไม่รู้เรื่องนี้ว่ามันมันคือ feminine นะ แต่ว่าตัวฉันจะจะจะเป็นบ่อยๆ อย่างเช่น อย่างเช่นนะ เวลาไปไปเดทกันอย่างเงี้ย เวลาไปเดทแล้วเขาขับรถ คือฉันไม่รู้เลยว่าเขาจะพาฉันไปที่ไหน เขาบอกว่าอ่ะคืนนี้เจอกันนะ ฉันก็บอกว่าโอเค แล้วขึ้นรถมา แล้ววันนี้เราไปไหนกัน ฉันอย่างไง วันนี้เราไปไหนกัน เขาก็บอกว่า เออ เชื่อฉันเถอะว่าฉันจะพาเธอไปในที่ที่ ที่ที่ดีที่สุดอะไรเงี้ย you จะแบบ you จะ happy มาก ถ้าเธอ ถ้าอยู่ไปที่นี่ อีนี่ก็ไม่ได้สนใจเลย อ่ะ กูเชื่อมึง กูไป มึงไป ก็นั่งทำตัวโง่ๆ นั่งเล่นโทรศัพท์ไป ทำตัวโง่ๆให้เขานำ พอเขาพาเราไปอ่ะ ไปในที่ที่แบบ แล้ว แล้วเราก็เห็นมันก็ธรรมดาไม่มีอะไรนี่หว่า ปรากฏว่าเขาพาไปเราไปดูแสง ดู ดูไฟ ดูการเล่นไฟ ซึ่งเราไม่รู้ว่าตรงนั้นมันมีการเล่นไฟ มันก็จะเป็นแค่แบบแหล่งคนนั่งเดทไปเดทกัน แล้วก็นั่งดูสักพักหนึ่ง มันถึงเวลาเล่นไฟ เขาบอกว่าที่รักเธอรอดูนะ อีกไม่ อีกไม่นาน อีกไม่นานอะไรเงี้ย แล้วมันก็เป็นแบบมีการเล่นไฟขึ้น แล้วเราก็แบบเหมือนเด็กที่แบบว่า เฮ้ย สวยจังเลยอะ อะไรเงี้ย ตื่นเต้นกับสิ่งที่เขาพา แล้วเขาก็ แล้วสิ่งที่ฉันรู้สึกอะ ตอนที่ฉันนั่งดู ดูการเล่นไฟด้วยอมยิ้มแบบมีความสุขเหมือนตาเป็นประกายอะ สิ่งที่ฉันรู้สึกและฉันเห็นคือเขานั่งมอง เขานั่งมองดูเราด้วยความรู้สึก happy ที่เขาเห็นว่าเรา happy กับสิ่งที่เขาพาเรามา แล้วพอเรา พอเราหันไปเจอสายตานั้น เราจะบอกว่าขอบคุณนะคะ เออ ฉันรู้ เราฉันว่ามันสวยมากๆเลยขอบคุณนะคะ อะไรเงี้ย แค่คำว่าขอบคุณอะ แต่มันขอบคุณจาก จากความรู้สึกอะ มันทำให้เขายิ้ม แล้วมันเป็นความรู้สึก อันเนี้ยพอฉันมาศึกษาเรื่อง masculine อะ มันเลยทำให้รู้ อ๋อ เขารู้สึกถึงความแบบความแมนอะ เขาเป็น เขาเป็นแมนอะ เขาทำให้ผู้หญิงคนหนึ่ง happy ได้ขนาดเนี้ย แกต้อง เอ่อ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเขาทำอะไรให้แกรู้สึกว่าแก happy อะ แก แกลองขอบคุณเขาสิ เหมือน อะ ยกตัวอย่างอีกคนหนึ่งคือ อันนี้เหมือนเคยเล่าไปนานแล้ว มีน้องที่ทำงานฉันคนหนึ่ง เอิ่ม ด้วยความที่เขาเปิดเสียงโทรศัพท์ดัง แกไม่ได้ตั้งใจเสือก แต่ว่านั่งอยู่ข้าง แล้วก็แฟนเขาโทรมา รู้สึกว่าแฟนเขาจะโทรมา อ่ะ เขาก็ถามแฟนเขาบอกว่า เอาไปทำงานแล้วหรอ นู่นนี่นั่น นู่นนี่นั่น แล้วแฟนก็ถามว่า ตัวเอง ตัวเองเก็บโต๊ะทำงานให้เขาหรอ อะไรเงี้ย เพราะว่ามันดูเรียบร้อยขึ้นหรอ แล้วผู้ชายก็บอกว่า ใช่ ก็เห็นแบบไม่มีเวลา ก็ ก็เห็นว่าเธอไม่มีเวลา แล้ว แล้วเราก็เห็นว่ามัน มัน มันไม่เป็นระเบียบ ก็เลยเก็บให้ สิ่งที่ฉันได้ยินผู้หญิงพูดมา อุ้ย ตัวเองขอบคุณมากๆนะ เขารู้ว่าตัวเองก็เหนื่อยเหมือนกัน เขาดีใจมากๆเลย เขาขอบคุณมากๆเลย ฉันฟังแค่นั้นอะ ฉัน ขนาดฉันเป็นผู้หญิง ฉันรู้สึกแบบ ฉันยังรู้สึกดีอะ แกนึกดูว่าผู้ชายเขาจะรู้สึกไง ผู้ชายบอกว่า ไม่เป็นไรครับ อืม แค่นั้นอะ แล้วแค่นั้นอะ มันก็ทำให้เขา มันเป็นการเพิ่มพลังให้เขา ให้เขารู้สึกว่าเขามีพื้นที่ในชีวิตเรา ทำให้ ทำยังไงก็ได้ แกจะทำไงก็ได้ ให้แกทำให้เขารู้สึกว่า หนึ่ง แกปลอดภัยที่อยู่กับเขา แก เอ่อ ชื่นชมยินดีที่อยู่กับเขา แกมีความรู้สึกว่าเขาสามารถดูแลแกได้ เขาปกป้องแกได้ เขาอะไรอะ ทำยังไงก็ได้ เขารู้สึกแบบนั้นอะ โดยที่ไม่เฟกนะ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเฟกทำฝืนความรู้สึกของตัวเอง มันคือพลังงานที่ส่งไป แล้วทำให้เขารับรู้ได้ว่า มึงกำลังเฟก นึกออกปะ เอ่อ ข้อสุดท้ายข้อที่สี่คือ จงเป็นผู้รับที่ดีเหมือนที่ข้อที่สามที่บอกอะเป็นผู้รับที่ดีคืออะไร เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาทำอะไรดีๆให้กับเรา จงขอบคุณเขาด้วยความรู้สึกยินดี จงให้พื้นที่เขาในการดูแลเรา แกฉันรู้ว่าแกยกของเองได้ ฉันรู้ว่าแกแบกถังน้ำขึ้นตึกได้ แต่อนุญาตให้เขาทำบ้างก็ได้ มันมีประโยคนึงที่ฉันชอบที่มันเป็นประโยคของ masculine ก็บอกว่า ฉันรู้ว่าเธอทำเองได้ทั้งหมด แต่อนุญาตให้ฉันทำ มันเป็นคำพูดของผู้ชายที่บอก ก็รู้รู้ว่าดูแลตัวเองได้ แต่อนุญาตให้ฉันดูแลเธอเถอะ เพราะเขาเป็น masculine เพราะฉะนั้นเราอะแค่เป็นผู้รับที่ดี เป็นผู้รับที่ดีเมื่อไหร่เขาที่เขาทำอะไรให้เราอะขอบคุณเขาก็พอ ขอบคุณเขาหรือ reward เขาตอบแทนเขาด้วยอะไรอย่างอื่น เช่น ดูแลเขาในในเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เราสามารถดูแลได้ และที่สำคัญนะ จงเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กับเขา แกรู้ไหมว่าผู้ชายที่บางคนอะต้องการแค่พื้นที่ปลอดภัย ที่เขาไม่ต้องกังวล ที่เขาไม่ต้องคิด ที่เขาไม่ต้องเครียด ที่กลับมาบ้านแล้วให้บ้านมันเป็นบ้าน ไม่ใช่บ้านเป็นสนามรบ ให้บ้านมันเป็นพื้นที่ที่เขาสามารถนอนหลับได้ หัวเราะได้ มีความสุขได้ จงแบบไม่ต้องหาเราไม่จำเป็นต้องหาเรื่องเขาทุกเรื่องก็ได้ เป็นตัวตลกให้เขาบ้างก็ได้ ให้เขาได้ขำ ให้เป็นตัวงี่เง่ากับเขาบ้างก็ได้ มันจะทำให้เขารู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นเวลาที่อยู่กับเรา อันนี้เป็นสี่ข้อนะคะที่แบบพอแตกย่อยแยกย่อยมา มันจะมันจะทำเป็นตัวที่เราจะสามารถค่อยๆ ปรับ energy เขาให้ขึ้นมาเป็น level up เป็น masculine ได้ ทุกคนพี่อ๋อกำลังเปิดคอร์ส Mastering Your Feminine Energy ก็คือการค่อยๆ ปรับพลังงานของตัวเอง ให้อยู่ในหมวดผู้หญิงกำลังจะเปิดแล้วนะคะ ประมาณกันยายนนี้ ใครสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดตามที่ขึ้นให้อยู่นี้ได้เลยนะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคน สวัสดีค่ะ